สวัสดี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะชวนเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับมาเที่ยวฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรา ในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับนี่ก็เริ่มร้อนแล้วนะฮะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่ไปนะครับ มาเล่นน้ำกับเราได้นะครับที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรานะครับ ช่วงนี้ก็น้ำลงครับผม ลงจนถึงขั้นที่ เด็กๆนะครับ
ไปลุกขึ้นไปพร้อมลุงเลย
เล่น บน ชายหาดที่โผล่ขึ้นมาในน้ำได้แล้วนะครับ ท่านใดที่ อยากหนีร้อนมาคลายร้อนนะครับผมก็มาได้นะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้พอดีติดภารกิจนะครับ ติดงานนะฮะก็ได้แจ้งไปหลายๆคลิปแล้วครับว่าติดงานอะไรนะครับ นี่ครับ เล่นบอลเล่ได้แล้วครับทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าน้ำใสนะครับทรายก็โผล่นะครับหน้าเจ้าขาวเจ้าขาวสนุกมากครับ ขาวไลออนตุ้ยนุย และก็สมาชิกใหม่นะครับเจ้าอ้วนนะครับมอมแมมนะครับ ทรายละเอียดสวยเหมือนเดิมครับ กลิ้งเกลือกได้เต็มที่นะครับผม สำหรับท่านใดผู้ปกครองท่านใดที่อยากพาเด็กๆมาพักผ่อนมาเล่นนะฮะ สนุกๆนะครับก็มาได้นะครับที่ฟ้าใสเรานะครับปีนี้ เล่นน้ำได้เต็มที่แล้วครับน้ำใสสะอาดแล้วครับ ผมไม่อยู่ก็จริงครับแต่ว่ามีลูกหลานนะครับ ที่จะพาพายเรือออกไปนะฮะใส่ชูชีพออกไปนะครับแทนผมอยู่ มีมีนะครับ
น้ำโขงลดลงเล่นวอลเลย์บอลได้แล้วจ้า
ก็ ไม่ได้มีแค่
อ้า
เล่นน้ำหรือว่าเล่นวอลเลย์หรือว่าเดินบนหาดทรายนะครับ อยากจะนั่งเรือนะครับเฉยๆไม่เล่นน้ำไม่อยากเปียกนะครับอยากจะให้น้องๆที่โฮมสเตย์เรา พาพายเรือเล่น ก็ได้นะครับถ่ายรูปเฉยๆก็ได้นะครับไม่ได้บังคับกันนะฮะ
มันถึงเป็นค่ะทั้ง
หรือท่านใดที่อยากจะ
โอ้โชคดี
ไปขุดมันแก้ว กับแม่ผมนะฮะ อยู่บนฝั่ง ไม่อยากลงน้ำ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีพืชพันธุ์ ริมโขงนะครับที่กำลัง เริ่มเก็บผลผลิตแล้วครับตอนนี้นะฮะ สนใจก็ แวะมาได้นะครับ ที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรานะครับ ถึงช่วงนี้นะครับผมจะไม่ค่อยได้อยู่ที่ ร้านสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้อยู่ที่ฟ้าใสโฮมสเตย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปไหนครับก็ อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับนะฮะ พอดี ติดงานนะครับ แต่ว่า
สอนขุดใช่ไหม
ก็มีพ่อแม่นะครับลูกหลานนะครับ
สอนหรือว่าเรียนสอนหรือว่าเรียน
ในครอบครัว แล้วก็ ตุยนุยมอมแมม ไลออนนะครับ เจ้าขาวนะครับ เป็นเพื่อนแน่นอนนะไม่ไม่เหงาแน่นอนนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นเหมือนเดิมครับฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรานะครับ
เออ เหมือนกระเทียม
ก็ยังเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น เสมอนะครับไม่ได้มีอะไร หวือหวาเลิศเลอ perfect อะไร เหมือนที่อื่นก็จริงนะครับแต่ถ้าอยากได้ feel ที่เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวนะครับ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆบ้านๆกันเองนะฮะ มีอะไรก็คุยกันไปกินกันไปนะครับ เล่นสนุกสนานกันไปนะครับก็ เหมือนเดิมครับฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเราก็ยัง ก็ยัง feel นี้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แหละครับ ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับ แอบแอบมาอัดอัดคลิปเล็กๆน้อยๆครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนกับคำคำนี้นะครับเหมือนเดิมครับผม กับคำที่ว่า พี่ลอง